สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะช่องจุ๋มก็ทำคลิปสำหรับท่านลูกค้าที่มาจากกรุงเทพนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณจะเห็นตลาดเทิดไทยนะคะ คุณจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนจะถึงร้านจุ๋มจุ๋มนะคะ ตลาดเทิดไทยทางขวามือนะคะ ฝั่งขวา นี่คือตลาดเทิดไทยนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เลยต้องมีคลิปนี้นะคะสำหรับการย้ายร้านใหม่ของเรา อยู่ใกล้ๆร้านเดิมนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะรอให้ถึงตลาดเซฟวันนะคะ ทีนี้จุดเด่นนะคะ จุดใหญ่ก็คือตลาดเซฟวัน ผ่านโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะคะ ตรงนี้ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะต้องอีกนิดนึงนะก็ถึงเซฟวัน ทีนี้ใน ทางถนนเนี่ยมันไม่มีให้เราเลี้ยวตัดเข้าไปนะคะ ทางจุ๋มก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยไปวนที่ใต้สะพานเลยใช่ไหมคะสะพานใต้โรงแรม
ใช่ใช่
สีมาธานี
แต่พอถึงตัวนี้เราต้องชิดออกไปโน่นน่ะถนนทางคู่ขนานนะ
คุณจะต้องลงซ้ายก่อนนะคะ ลงซ้ายออกสายนอกนะคะ ตามทางไปก่อนนะคะ
พอผ่านโรงเรียนราชสีมามาเนี่ยเดี๋ยวเตรียมออกถนนคู่ขนานข้างนอก อ๋อจริงๆไม่ต้องออกก็ได้นะจุ๋มว่าเราไปยูเทิร์นตรงนู้นเออไม่ต้อง
อ๋อโอเค
เราค่อยตัดออกเออใช่ อยู่เส้นนี้ได้เลย
ที่เราจะเห็นเซฟวันนะคะ ใกล้ถึงแล้วตรงไปก็ได้นะคะ ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อนเนี่ยป้ายตลาดเซวันดู
เห็นไหมคะ เราจะเห็นป้ายตลาดเซฟวันเห็นไหมป้ายเขียวๆเห็นไหมคะ นี่ ธนาคารกรุงเทพนะคะโรงรับจำนำเห็นไหมคะ เซฟวันเซฟวันนะคะเซฟวัน แล้วก็มีสะพานลอยนะคะ สำหรับท่านที่นั่งรถทัวร์มาก็ลงซ้ายขึ้นสะพานลอยได้
ตรงไปอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ตรงไปเพื่อจะยูเทิร์นนะคะ เพราะว่าเป้าหมายเราผ่านมาแล้วนะคะ ทางขวามือเราก็จะเห็นสำเพ็งนะคะ เห็นเบื้องต้นก่อนนะสำเพ็ง จุดที่เราเลี้ยวมาเราต้องดูสำเพ็งเป็นหลักนะคะ ลงซ้ายข้างหน้านะคะ
ซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ไปทางข้างหน้า ตรงไปไม่ต้องขึ้นสะพานนะพูด
ตรงไปนะคะ อย่าขึ้นสะพานนะคะ เราจะลอดใต้สะพานค่ะ
ยูเทิร์นตรงนี้
ตรงนี้เราก็ยูเทิร์นค่ะ ลอดใต้สะพานยูเทิร์นค่ะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ดูคลิปนี้ตามได้เลยนะคะ แต่การปักหมุดมาก็ไม่ยากนะคะเราพี่เจเนาะ
เราจะพาไปทางลัดทางอะไร ก็ตรงไปเรื่อยๆ
พอยูเทิร์นมาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ให้วิ่งเส้นข้างนอกตลอดนะ
ให้วิ่งเส้นนอกนะคะ เส้นชิดขอบฟุตบาทนะคะ
ไม่ต้องเข้าเส้นใน อยู่เส้นนอก เสือเองก่อนจะถึงสำเพ็งเองก็อย่าลืมนะให้เขาดูนะ สำเพ็งเฮงทวีแล้วก็เตรียมชิดซ้ายเข้าซอยที่สอง
ทางข้างหน้านะคะ เป้าหมายข้างหน้าให้เราสังเกตซ้ายมือนะคะจะเห็นว่าสำเพ็ง ต้องผ่านสะพานนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ช่างจุ๋มพามาร้านเองเลยค่ะ
อยู่นี่แหละ นี่แหละสำเพ็ง
โอเคนะคะซ้ายมือนะท่านผู้ชม ลูกค้าทุกท่านสามารถมองเห็นสำเพ็งนะคะ นี่คือตลาดสำเพ็งนะคะ
เดี๋ยวชิดซ้าย
พอเห็นสำเพ็งแล้วนะคะเนี่ยวงแดงๆนะคือสำเพ็งเตรียมชิดซ้ายนะคะเรายังเตรียมชิดซ้ายก่อน แล้วเราก็จะเห็นร้านเฮงทวีนะคะเนี่ย วัสดุก่อสร้างนะคะเนี่ยสุขภัณฑ์เห็นไหมคะเนี่ย เฮงทวีนะคะชื่อเฮงทวีโฮมเซ็นเตอร์กระเบื้องมุงหลังคาประปาไฟฟ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยจ้าจะเห็นว่ามิตรภาพซอย13นะคะเห็นไหมคะมิตรภาพซอย 13เลี้ยวไปเลยเลี้ยวซ้ายค่ะ
ดู
ตรงไปเลยค่ะ
ดูมุมกล้องด้วย พอเขาข้างนี้จะเป็นในร้านจอดรถเซฟวันเนี่ย
ฝั่งขวามือจะเป็นลานจอดรถเซฟวันนะคะ
ตก
จะเห็นแต่ละซอยนะคะ 13/1 /2 /3 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อันนี้ซอยอะไร13ทับอะไร13/4
13/4 นะคะเอานับไปจน 13/8 นะคะคราวนี้4 แล้ว
เต็ม ตอนนี้13/6
13/6 นะคะ
อันนี้13/7
13/7 นะคะซอยนี้
ซอย13/8อ่ะสังเกตบ้านหลังนี้
พอซอย 13/8 สังเกตรั้วขาวๆนะคะ ตึกขาวๆนี่นะคะสังเกตตรงนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวเลยค่ะเห็นไหมคะ 13/8 ตามป้ายเลยค่ะไม่หลงนะคะ
เห็นป้ายด้วยอะไรป้ายด้วย
มาง่ายมาก
เห็นป้ายด้วย
13/8 ค่ะโอเค
ตรงป้าย
ตรงไปค่ะเลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวขวามา ตรงไปจนสุดซอยเลยนะคะ ก็จะเห็นร้านจุ๋มจุ๋มนะคะ JUMEJUME Channel เห็นร่มเขียวๆไหมคะนั่งไงถึงแล้ว ลูกค้าก็เตรียมเลี้ยวซ้ายหรือหาที่จอดเลยนะคะที่จอดก็เลือกได้เลยค่ะ นี่นะคะ 13/8 ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว หน้าร้านจะมีต้นไม้เขียวๆที่เราเพิ่งลงนะคะ ถึงแล้วนะคะตรงนี้ แล้วพบกันค่ะที่ร้าน JUMEJUME Channel สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ไกลๆหรือว่ามาต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครสระบุรีลพบุรีนะคะศรีสะเกษบุรีรัมย์นะคะกรุณาโทรจองล่วงหน้าก่อนนะคะจะได้ไม่พลาดกันนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย